โป๊ป ธนวรรธน์วาดรูปขายเพื่อที่จะนำเงินไปสร้างวัดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่หล่อใจบุญขายภาพสมทบทุนในการสร้างวัด นอกจากฝีไม้ลายมือการแสดงที่เจ้าตัวนั้นเล่นได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว ต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องของกีฬาเจ้าตัวก็ไม่ใช่ย่อยค่ะ นอกจากนี้ยังมีฝีมือในด้านของงานศิลปะ ซึ่งการวาดภาพไม่ธรรมดากันเลย ล่าสุดนักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างโป๊ปเอกออกมาโพสต์ภาพผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ เป็นภาพจากพี่หมื่น ซึ่งจากละครดังที่กำลังแสดงฝีมือวาดภาพลงบนผืนแผ่นผ้าใบ พร้อมกับข้อความที่บอกเอาไว้ว่าวาดภาพที่ใช้เวลาวาดเร็วที่สุด ผลงานชิ้นใหม่และเหมือนกับว่าเห็นภาพแล้วรู้สึกว่าหนุ่มโป๊ปเขาฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ย ซึ่งก็มีแฟนๆพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันจำนวนมาก และด้วยฝีมือในงานแสดงศิลปะเช่นนี้หนุ่มโป๊ปเองก็ได้รับเชิญชวนจากของอยู่ประเทศไทย ให้เป็นหนึ่งในศิลปินที่เข้าร่วมงาน นิทรรศการศิลปกรรมผู้ลี้ภัยที่จัดขึ้นณพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยนั่นเองค่ะสำหรับพระเอกชื่อดังนั้นบอกว่าเคยใช้ความสามารถส่วนตัวของตัวเอง โชว์ฝีไม้ลายมือในการวาดศิลปะ วาดภาพเพื่อนำไปประมูลสมทบรายได้ทำบุญ ซื้อเป็นที่ดินสร้างวัดที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวก็ได้รับนำเงินไปชำระค่าที่ดินให้โดยหนุ่มโป๊ปตั้งใจจะทำบุญทอดกฐิน เพื่อที่จะนำปัจจัยไปชำระค่าที่ดิน ก่อนจะตั้งวัดณที่ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ